สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นเลขเด็ดจากผู้โชคดีและจากอีกหลายๆที่มารวมกันอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ และก็จะมีหลายที่มากเลยนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขเด็ดกันเลยนะคะท่านผู้ชม อันดับแรกก็เป็นเลขเด็ดจากพี่โชคดีเจ้าที่เขียนให้นะคะ พี่โชคดีเจ้าที่เขียนให้นะคะ งวดก่อนก็ถูกนะคะ งวดก่อนเขาก็ถูกนะคะ งวดก่อนเขียนให้เจ็ดสองเก้าก็โดนตัวโต๊ดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เขียนให้ใหม่แล้วนะคะ ก็มีสี่เก้าแปด สี่แปดศูนย์ และห้าห้า สี่เก้าแปด สี่แปดศูนย์ และห้าห้านะคะ ตัดเล่นได้ก็สี่แปด แปดสี่ แปดเก้า เก้าแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด สี่เก้า เก้าสี่ นะคะท่านผู้ชม ถัดลงมาก็เป็นเลขของคนถูกทุกงวดบอกมานะคะ คนถูกทุกงวดบอกมานะคะ เลขของคนถูกทุกงวดบอกมาก็มี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สองสี่สี่สอง นะคะ งวดก่อนบอกเจ็ดสองกับสองเก้าก็โดนสองก็โดนเจ็ดสองไปนะคะ เข้าเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม ก็ถูกนะคะ งวดนี้บอกใหม่แล้วนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองสี่สี่สองนะคะ ถัดลงมาก็เป็นเลขของน้องวุ้นเส้นนะคะ ท่านผู้ชมเป็นเลขของน้องวุ้นเส้นนะคะ น้องวุ้นเส้นบอกมา ศูนย์แปดเก้า ตัดเล่นก็ ศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดเก้าเก้าแปด ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ ท่านผู้ชม แล้วตัวที่วงกลมนี่คือแปดศูนย์นะคะ คือว่าเลขมันชนกันนะคะ เพราะว่าเลขมันชนกัน เลขมันเหมือนกันนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด ก็เหมือนกันกับเลขของพี่โชคดีนะคะ กับน้องวุ้นเส้นก็ได้เลขชนกันนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ถัดลงมาก็เป็นเลขของปู่เก้าห้าศูนย์นะคะ เลขของปู่เก้าห้าศูนย์บอกมาก็มี สองห้าสอง แปดศูนย์ สองห้าสอง แปดศูนย์ศูนย์แปด ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าสองสองห้านะคะท่านผู้ชม แปดศูนย์ศูนย์แปดก็ตรงกันอีกแล้วนะคะสามเจ้าแล้วนะคะท่านผู้ชม สามเจ้าแล้วนะคะแปดศูนย์ศูนย์แปดตัวเดียวกันเลยนะคะตรงกันชนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ อีกเจ้าหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเลขจาก เอฟ ซี โทรมาบอกนะคะ เป็นเลขจาก เอฟ ซี โทรมาบอกก็บอกมามี ห้าสามแปด ห้าสามแปดตัดเล่นก็ห้าสามสามห้า สามแปดแปดสามแล้วก็ ห้าแปดแปดห้านะคะท่านผู้ชมวิ่งล่าง วิ่งล่างให้มาเก้ากับแปดนะคะท่านผู้ชมวิ่งล่างให้ ให้มาเก้ากับแปดนะคะ จับคู่ให้ก็เก้าสามสามเก้า แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปดก็ตรงกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เข้ากับ เป็นกี่คลิปแล้วนะคะ สามสี่คลิปแล้วนะคะไม่ใช่นะคะสามสี่ที่แล้วนะคะตรงกันสามสี่ที่นะคะท่านผู้ชม ตรงกันสามสี่ที่แล้วนะคะ เรามาอีกนะคะเลขอีก อันนี้เป็นเลขขึ้นศาลเจ้านะคะเลขขึ้นศาลเจ้าอีกที่หนึ่งให้มานะคะ เลขขึ้นศาลเจ้าอีกที่หนึ่งให้มาก็ให้มา แปดสี่หนึ่งนะคะแปดสี่หนึ่งตัดเล่นก็แปดสี่สี่แปด สี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม อันนี้เลขขึ้นศาลเจ้าอีกที่หนึ่งให้มานะคะ ต่อไปก็เป็นเลขธูปเสียงทายพิธีบวงสรวงวัดบ้านสนนะคะเลขธูปเสียงทาย พิธีบวงสรวงวัดบ้านสนนะคะ ก็ให้ เลขธูปก็ เลขธูปเสียงทายแปดหกศูนย์นะคะเลขธูปเสียงทายแปดหกศูนย์ ตัดเล่นก็แปดหกหกแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ ส่วนห้าแปดเก้าก็เป็นเลข ยอด จำนวนยอดทำบุญนะคะคือเลขท้ายของยอดทำบุญนะคะ ตัดเอามาเป็นตัวเลขเด็ดให้นะคะ ห้าแปดเก้านะคะ เลขท้ายของยอดทำบุญนะคะ ยอดเงินทำบุญนะคะท่านผู้ชม แอดก็ตัดเลขท้ายเอามาให้นะคะวันนั้นก็ได้ไปร่วมพิธีบวงสรวงเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้ทำคลิปลงนะคะเพราะว่า คนไปเยอะนะคะ ก็ได้มาเลข ยอดจำนวนยอดเงินนะคะที่ร่วมทำบุญกันไปนะคะที่ยอดเงินนะคะ ตัดเป็นตัดเอาเฉพาะเลขสามเลขท้ายสามตัวก็ห้าแปดเก้านะคะ ตัดเล่นก็ห้าแปด แปดห้า แปดเก้า เก้าแปด ห้าเก้า เก้าห้านะคะ วันนี้แปดศูนย์เข้าหลายที่เลยนะคะท่านผู้ชมแปดศูนย์เข้าหลายที่เลยนะคะ แปดศูนย์ก็มี พิธีบวงสรวงแล้วก็เลข แปดศูนย์ก็มาจากพิธีบวงสรวงแล้วก็ เอฟ ซี โทรมาบอกนะคะก็ตรงกันนะคะท่านผู้ชม แปดศูนย์ตรงกันหลายที่นะคะแปดศูนย์ศูนย์แปดเลขจาก เอฟ ซี โทรมาบอกก็มีแปดศูนย์ศูนย์แปด เลขธูปเสี่ยงทายพิธีบวงสรวงวัดบ้านสนก็มีแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เลข ปู่เก้าห้าศูนย์ก็มีแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขน้องวุ้นเส้นก็มีแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชม เลขของพี่โชคดีก็มีแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะเข้ากันหลายที่เลยนะคะแปดศูนย์ศูนย์แปด งวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะ ลองพิจารณาดูชอบหรือไม่ชอบนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็มีหน้าที่แนะนำแนวทางนะคะ ท่านผู้ชมก็เลือกตัวที่ชอบตัวที่ใช่ของท่านผู้ชมนะคะนำไป เสี่ยงดวงกับ ลอตเตอรี่นะคะหรือว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขเด็ดในวันนี้นะคะ แปดศูนย์เข้าหลายที่มากเลยนะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะเลขเด็ดในวันนี้นะคะ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทาง เพียงเท่านั้นเองนะคะ แอดก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันจะมาตัวไหนมันจะเข้านะคะท่านผู้ชม ก็ต้องรอดูบุญวาสนานะคะถ้ามีบุญวาสนาก็อาจจะโชคดีไปนะคะ การเสี่ยงโชคก็อยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะท่านผู้ชม บุญวาสนามีก็ บุญวาสนามีก็โชคดีไปนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางจาก ผู้โชคดีส่งมาให้ แบ่งปันนะคะท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะคะ ทุกๆเลขก็ลองพิจารณาดู ว่าใช่ตัวเลขที่ใช่ตัวเลขที่ชอบหรือเปล่านะคะ เพราะแอดก็ไม่อาจจะรู้ได้นะคะ มันมีหลายตัว ชอบทุกตัวก็ไม่ได้นะคะลองพิจารณาดู ตามใจตัวเองนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะคะ จะชอบหมดทุกตัวก็ไม่ได้มันเยอะค่ะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดู ตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ เลขฉลากกินแบ่งนะคะ ฉลากกินแบ่งก็ยังทันยังซื้อทันอยู่นะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชม ให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณแอดละอองด้วยนะคะ ที่แบ่งปันตัวเลขมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ